ชัดเจนแน่นอนนะครับใครที่อยู่นานแล้วมันมีความเดือดร้อนของประชาชนออกมาประกอบกับมีกระแสต่างๆที่ออกมายืนยันสนับสนุนเช่นข้าวยากหมากแพงนะคนประท้วงทำอะไรต่างๆก็เล่นพรรคเล่นพวกแน่นอนกระแสของผู้นำไม่ว่าจะบริสุทธิ์ยุติธรรมขนาดไหนก็ตกพอ8ปีปุ๊บเนี่ย คนพอฟังอ้าว8ปีก็พอแล้วที่มาผนวกกับข้าวยากหมากแพงคนว่างงานผมว่าเสนอครั้งต่อไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากลำบากถึงแม้จะผ่าน8ปีตรงนี้คนก็ต้องบอกว่าถ้าเสนอมาเนี่ยเขาก็ต้องหวังนะว่าจะเป็นตัวที่ขายสสเขตได้ปาร์ตี้ลิสต์ก็ต้องมานะถ้าเอ่ยชื่อคนนี้เราก็ต้องยอมรับอยู่ดังพลเอกประยุทธ์เมื่อ8ปีก่อนกับณวันนี้มันต่างกันพอพุ่งเป้าไปนายกเนี่ยพอพลาดขึ้นมาคะแนนนายกก็ วูบลงธรรมดา ก็ชัดเจนแน่นอนนะครับเพราะว่าใครที่อยู่นาน แล้วมันมีความเดือดร้อนของประชาชนออกมา ประกอบกับมีกระแสต่างๆที่ออกมายืนยันสนับสนุนเช่น ข้าวยากหมากแพงนะคนประท้วงทำอะไรต่างๆก็เล่นพรรคเล่นพวกหรือมีอะไรต่างๆเนี้ยแน่นอนกระแสของผู้นำไม่ว่าจะ บริสุทธิ์ยุติธรรมขนาดไหนก็ตก ตรงนี้เปรียบเทียบได้กับพลเอกเปรมใช่ไหมครับที่ท่านบอกว่าพอแล้วลูกแล้วลงแล้วไม่เอาแล้วไม่ไปต่อไอ้ตอนนั้นกระแสก็เริ่มลงถึงแม้ว่าท่านก็เป็นคนดีนะท่านบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่คอร์รัปชันไม่อะไรต่างๆแต่ตอนหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะนอกเหนือการควบคุมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องท่านคนที่มาแสวงหาผลประโยชน์ทำอะไรต่างๆเนี่ย พอมันอยู่นอกเหนือการควบคุมมันก็จะดึงคะแนนต่างๆเหล่านี้ลดลงเช่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันมีกระแสสำคัญที่สุดที่จุดมาแล้วติดก็คือกรณี8ปีพอ8ปีปุ๊บเนี่ย คนพอฟังอ้าว8ปีก็พอแล้วที่อะไรต่างๆเหล่านี้มาผนวกกับข้าวยากหมากแพงนะครับคนว่างงานหรือเรื่องของโควิดจะเอามาอ้างตอนแรกมันก็อ้างได้ว่าเป็นกันทั้งโลกเศรษฐกิจตกต่ำทั้งโลกแต่ตอนหลังไม่ฟังแล้วก็มันแพงเนี่ยนะและยิ่งพอมาสินค้าขั้นพื้นฐานเนี่ยแพงขึ้นมาอีกนะครับมาม่าย้ำอะไร เพิ่ม ราคาต่างๆขึ้นมาโดยไม่แก้อะไรต่างๆเหล่านี้ยอมให้ขึ้น มันก็มองไปที่พลเอกประยุทธ์ทั้งๆที่ตรงนั้นน่าจะมองพรรคประชาธิปัตย์คือคุณจุรินทร์มากกว่าก็ไปมองเลยบอกเอ้ยถ้าพลเอกประยุทธ์จะทำสักอย่างหนึ่งหรือถ้าดูปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการการแต่งตั้งข้าราชการเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มันนอกเหนือการควบคุมของเจ้ากระทรวงเลยนะต้องไปโน่นนายกถ้านายกว่าอย่างไงเห็นไหมครับพอพุ่งเป้าไปนายกเนี่ยพอพลาดขึ้นมาคะแนนนายกก็ วูบลงธรรมดา ผมว่าเสนอครั้งต่อไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากลำบากถึงแม้จะผ่าน8ปีตรงนี้ไอ้ตรงนี้พอเสนอมาเนี่ยคนก็ต้องบอกว่าถ้าเสนอมาเนี่ยเขาก็ต้องหวังนะว่าจะเป็นตัวที่ขายสสเขตได้และที่สำคัญปาร์ตี้ลิสต์ก็ต้องมานะถ้าเอ่ยชื่อคนนี้เราก็ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าพลเอกประยุทธ์เมื่อ8ปีก่อนกับณวันนี้มันต่างกันตัวเรื่องของ54จะถูกเป็นตัวที่จะ ถูกไปกล่าวอ้างตลอดว่าเรื่องของประเด็นต่างๆเหล่านี้ไม่ควรจะมีหรือแม้กระทั่งว่าแม้จะเปลี่ยนอีกหนึ่งปอมารักษาการแต่การทำงานต่างๆอะไรเนี่ยมันก็เกี่ยวพันกัน ทุกอย่างเนี่ยจะถูกกล่าวอ้างพอถูกกล่าวอ้างตรงนี้ผนวกกับที่ท่านบอกว่าพอแล้วคนอื่นได้เที่ยวกันเยอะแยะผมจะขอเที่ยวบ้างอันนี้มันก็ส่งนัยยะอย่างหนึ่งและตรงนี้ก็จะต้องมาถึงคนที่จะเสนอพรรคที่จะเสนอเป็นแคนดิเดตนายกว่า เสนอมาแล้วเนี่ยได้ประโยชน์ต่อพรรคไหม ได้ประโยชน์กับจำนวนสสไหม พอถึงตรงนี้ก็สรุปได้เลยว่าไม่มีใครเสนอนะครับคงไม่มีใครเสนอถ้าจะเสนอก็ต้องมีไม่ใช่คนเดียวแบบคราวที่แล้ว นะครับอาจจะต้องมาถ้าสมมติพลังประชารัฐจะเสนอพลเอกประยุทธ์คนก็จะถามบอกอ้าวตอนบิ๊กป้อมมารักษาการก็ดีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไม่เอาบิ๊กป้อมล่ะก็จะบอกเอา2คนสมมติอย่างนี้นะครับอันนี้คือความเกรงใจกันแต่ปที่3เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับก็คงจะมีป1ป2แต่ว่าปป้อมนี่ก็จะ มาก่อนนะครับพลเอกประยุทธ์นี่ก็อาจจะรองลงมาหรือว่าสำรองลงมาเพื่อไม่ให้เสียน้ำใจหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าสัญลักษณ์ของ3ปที่ร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยมันก็มีความกตัญญูนะ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าก็เคยเสนอไว้แล้วไงก็จะชู พลเอกประยุทธ์ตลอด แต่ตรงนี้มันเป็นรอยด่างอย่างหนึ่งท่านพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะถือตอนนี้เลยบอกว่าเอ้ยคุณไม่ต้องเสนอผมหรอกเพราะตรงนี้ตามมารยาทก็คือว่าในเมื่อมีการให้พักหยุดงานอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเสนอไปเนี่ย เวลาหาเสียงตามจังหวัดต่างๆมันจะขึ้นเลยเนี่ยจะเอาคนที่อยากขนาดทางพักงานมาเนี่ยมาเป็นนายกอีกเหรออะไรเงี้ยนะครับมันเป็นจุดอ่อนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดกันแล้วจริงๆก็ยากนะครับถึงจะมีก็มีโดยมารยาทหรือข้อตกลงเดิมๆที่ฝากกันไว้เท่านั้น